สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องนูบี้นะ วันนี้ผมมีความฝันของ Ultimate Boxing คือการติดบอร์ดหยอกเล่นขอแค่อยู่ rank Gold ให้ได้ก่อน คืออันนี้เป็นรหัสใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นน็อกดาวน์สูงนะ เราต้องไปฝึกก่อน เดี๋ยวเราไปหาคู่ชกฝึกก่อนนะ ตอนนี้ผมเล่นเคาน์เตอร์นะ ไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่า เราเจอราชานูบี้ด้วย นี่แน่ <laughs> เฮ้ย ผมว่าผมได้คู่ต่อยละ น่าจะเป็นน้องเบคอนคนนี้นะ ไม่รู้เขาจะต่อยกับเราหรือเปล่า แต่เราดูเชิงน้องเขาก่อน นี่ไง เราเน้นสวนนะครับ หมัดสวน หมัดเคาน์เตอร์ ต้องเล่นใจเย็นพอๆกับฮิตแมนเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปต่อยต่อยต่อย ต่อย มาสิครับ นูบี้คนนี้ก็มีจิตใจ โอเค เขาจะแดดก่อนนะ มาดี คลิกขวา ต่อย ยกกาดขึ้นมาก่อน กาดเราห้ามตกนะ กาดตกเราโดนต่อยเลย อึ๊บ เหมือนตอนเราต่อยกับอีโป้ไงไม่รู้เลยว่ะทุกคน หมัดเคาน์เตอร์ หลอก ไม่หลอก ปึ๊บ เรียบร้อยมานาเขาหมด เราได้ต่อยยาวนะ อันนี้เขาเล่นแบบ ถอยอย่างเดียว ถ้าเขาเล่นถอยเราไม่ต้องเข้า ผมคิดแนวแผนนี้ไว้ตลอด เห็นไหมมีราชานูบี้คอยดูเราอยู่ กำลังใจมาเต็ม โอเค เราต่อเลือดเขาเยอะมากเลยนะครับ แต่เขาจะคลิกขวา เอ้ย เรียบร้อยโดนผมหลบ ต่อเลือดเขาที่เยอะมาก กระแดกเข้าไปขอทีนึง เอ้ย ไม่ได้วะ เด็กเข้าไปอีก เชิงดี เขาเล่นถอยนะ เราเคาน์เตอร์ใส่ ต่อยต่อ ต่อยต่อ สวย 1-0 เฮ้ย ชิบหายละ พลัง buff หมด คิงไม่มอง คิงไม่ใส่ใจไม่สนใจแล้ว ปึ๊บ เคาน์เตอร์ไปหนึ่งหมัด กัดหลอก โอ้ เราโดนแล้ววะ เราถอยก่อน ไม่ต้องรีบ ต่อยไปทีละเล็ก น้อย อุ้ย โอ้เคาน์เตอร์ที เยอะมากเลยนะ โอ้โห โดนเต็มๆว่ะทุกคน สมัยผมหลบเขาไม่ได้เลยอ่ะ โดนเต็มๆ อึ๊บ โอ้ ผมปิงเกิน ขึ้น100 กว่าเลยนะครับ เขาเริ่มจับทางเราได้ เราจะแพ้ในการฝึกครั้งแรก เฮ้ย จังหวะได้สวน ตอนนี้เราโดน 2-1 นะ ไม่ได้เดี๋ยวผมว่าเราไม่ถนัดสไตล์เคาน์เตอร์เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสไตล์ก่อนอึบ อึบอึบ อึบ อึบ แต่ว่าเราสู้สุดใจไงถึงรู้ว่าเราจะแพ้แต่เราสู้สุดใจ ถือว่าเป็นการฝึกครั้งแรกที่ได้อยู่แต่ได้น็อกดาวน์มา1นะเราเหลืออีก39มาดูกันว่าครั้งนี้เราจะได้อะไร เฮ้ย emote เหรอโอ้ไม่นะเอ็กต้าแคนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าทุกคนไม่ไหววะ เคาน์เตอร์ไม่เก่งไม่ใช่เคาน์เตอร์ไม่เก่งเราไม่ถนัด อยากได้แบบ mythic อะไรอย่างเงี้ยแบบ Wolf bullet shotgun อิปโป้อย่างเงี้ยลองการนะครับ อุ้ยเราได้ bullet มานะทุกคนว่าเราจะเก่งขึ้นไหม <laughs> มา ไอ้นุ่มเดี๋ยวเราลองกลับไปต่อยกับน้องชินจิกิอีกรอบหนึ่ง เป็นการฝึกซ้อมรอบนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่า ตอนนี้คิงก็ไม่ได้เข้ามาดู เขาเป็นหมัดเต่าเหรอหมัดเราเร็วมาก เราจะไม่ปล่อยเขาแล้วนะ ปึ๊บเข้าเรื่อยๆเลยทุกคน เราแก้ทางเขาได้แล้ว ครั้งนี้แหละฉันจะชนะนายมา ถอยเราเข้าสู้ อึ๊บ มาศึกครั้งนี้แหละ โหแต่เลือดเราต่อยเขาไปเยอะมากนะ ต่อยไปเยอะมากจริงอะแต่เลือดแม่งไม่ลดเลย bullet เฮ้ยโดน การหลอกต่อย เฮียเราฝึกวิชาการหลอกมาจากไกลสงสัยอดีตการฝึกมา โดนผมหลบต่อยต่อ คัดเลือดไม่ได้ลบ มานาเขาบดเขาจะไม่ค่อยยกขาด โดน โดนเอ้ย กาดขึ้นมาไวจังวะ มาอีกรอบนึงนะเลือดเขาไม่ค่อยลดอันติเราใช้ไปแล้วเราเสียเปรียบเป็นอย่างมาก แต่ เราจะไม่ยอมแพ้ น้องนิวบี้คนนี้โหผมต่อยไป114มันต่อยไป87ถ้าผมได้แต้มนี่ผมได้เลยนะ เขาจะเล่นเชิงกับเราเราเอาติดมุมเลยแล้วกัน เขาถอยเราต่อยเราต่อยชิบหายแล้ว เจ้าว่าเขาไม่มีอันตีเหรอนี่ไง สวย เลือดเราลดมานิดนึง แต่ยังชนะได้อยู่บูเลตจะทำให้เราขึ้นระดับหนึ่งไหมไม่น่า <laughs> ผมจะได้อิปโป้อ่ะจะใช้ดัมซีโล อึ๊บ เราเล่นสายบุกใส่เขาเลยนะ อึ๊บ บุกใส่เขาเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเขาถอยเราบุกใส่แม่งเลยชอบถอยออกมาทีนึง เรารีบเข้าเขาเลย ให้เขาไม่ทันตั้งตัว เขาเริ่มกลัวเราแล้ว เจอนูบี้เอาจริง โหเรากดดันเขาโหดมากนะตอนเนี้ย ถ้าเราได้กดอันติก่อนน่าจะชนะแต่ถ้าเขากดเดี๋ยวตอนเนี้ยเราต้องดูเชิงก่อนใครจะเป็นคนอันติอะไรล่ะ โอ้แต่ผมว่าเราไม่ต้องใช้อันติก็ได้นะเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน เอ้ากด F ไม่ได้ โอ้เขาเล่นดิโป้ แต่เป็นดิโป้ที่เล่นออกคืออะไรวะเนี่ยตื่นละ มา ได้หมัดหนึ่งนะหมัดแตกเฮ้ยเกาะเขาแตกละ เดี๋ยวครั้งนี้เราต้องรีบเข้าละหมัดเกาะเขาแตกอยู่สวย เลือดลดมานิดนึงอันติเราพร้อมอันติเขาไม่มี วินนี้อาจจะเป็นของเรา ของคุณน้องเอ็นสตรีมครั้งที่แล้วเราอาจจะแพ้แต่ครั้งนี้เราจะชนะ ด้วยความหวังแห่งสไตล์บูเลต นวดทีละเล็กน้อย อุ๊ยโห เรียบร้อยโดนผมจับทาง อิปโป้จับทางแล้วนูบี้คนนี้ ไม่ใช่คนเดิมจากเกมเมื่อกี้ มั้ง อย่าขี้โม้เยอะเดี๋ยวแพ้ ปึ๊บเดี๋ยวกอแตกเราอันตีใส่เลย ปึ๊บ ถอยออกมาที่ขวา เข้าไป กาด เฮ้ยเขาพยายามเล่นวง เฮ้ยเรียบร้อยโดนผม สาดยาว เข้าต่อไม่หยุด หลบ ได้อยู่ทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าติเขามาหรือยัง โดนผมเรียบร้อย หลบทีนึง โอ้โหหัวโขกเลยเหรอ เจอหมัดบูเลตนิดหน่อยแล้วกัน ถือว่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนแรกที่เราสู้กับบูเลตน้องเบคอนเนี่ยเราไม่ชนะนะ แต่พอเรามาเล่นครั้งนี้เราชนะอาจจะเป็นเพราะเราเปลี่ยนสไตล์ใหม่เกี่ยวหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมว่าบูเลตอาจจะ ยังไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากได้ผมอยากได้อีโป้ไม่ใช่ basic เฮ้ย ทุกคนคิดยังไงกับคิมุระ คิมุระเป็น สไตล์หนึ่งที่ไม่ถนัดเหมือนกันไม่ถนัดเกี่ยวกับ Hitman อะ ชอบ Slugger มากกว่าแต่ Slugger มันแพ้ทางพวก Hitman อะแพ้ทางจัด ใครเขาดันผมเข้ามาวะ เดี๋ยว ไม่ไง reset เลยไม่สู้เว้ย อย่าแก้ เฮ้ย อิปโป้มาวะ ความฝันของผมที่จะเป็นอิปโป้อันดับหนึ่ง มันได้มาแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นการวอร์มนมครั้งสุดท้ายของเรานะต่อยทีน่าจะเป็นสี่ลุงไอ้นั่นอะหนูน่ากลัวมาก เราจะเล่นคุกวงในอย่างเดียว เพราะว่า เรา ถอยไม่เป็น เดมซิโล โอ้แต่เดมซิโลอึ๊บ การหลอก ต่อยต่อถอย เฮ้ย เดมซิโลฮึบ ต่อย เดมซิโลอึ๊บต่อย <laughs> มาน้ำหมดเว้ย หลบ จังหวะนี้แหละครับเราต้องสวนและสวนยาวมาก โหเราได้เลือดเยอะมากเลยนะการหลอก ไม่หลอกแล้ว เฮ้ยหลบได้อีกต่อยต่อ โหสไตล์อิปโป้มันดูเก่งจังวะ หลบต่อต่อยโหจังหวะเราสวนยาว เราคันเลือดไปได้นะ เมื่อกี้เราเหมือนรถถังอะให้เขาต่อยได้รัวๆเลย ตัวเราหลบ ฉันอะอ่านสไตล์แกได้หมดแล้ว หู เลือดเราแทบไม่ลดเลยอะเจอกับหนุ่มเท็ดดีนะครับครั้งนี้ อาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราในเกมนี้ หมัดคลิกขวาเขาจะออกแค่ซ้ายอะ โดนอีก เขาคลิกขวาอย่างเดียวแล้วเหมือน เขาพยายามให้เรา จับเขาไม่ได้ อันติเรามาแล้วนะเดฟซิโลก่อนอึ๊บ อุ้ยมาน้ำหมดกัน กันหลบก่อนปึ๊บเคาน์เตอร์ เดมที่โลทีนึง เขาเหนื่อยเราต่อยต่อจังหวะสวนเดมที่โลหลบหลบ เฮ้ยมาน้ำหมดว่ะต่อยต่อต่อยต่อไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบอะไร เฮ้ยจังหวะนี้แหละ สวนยาวนะ ทุกคนเดี๋ยวเลือดเขาใกล้หมดปุ๊บเรา ปาดอันติเลยนะ ประมาณครึ่งหลอดละถึง ระยะทำการ เอ้ย เรียบร้อยระยะทำการของผม เดมซีโร่ โหต่อยมันโคตรมันขออนุญาตต่อยหน้าหน่อย เรียบร้อยโอ้โหเลือดเราจะหมดไหมไม่หมดว่ะขอสักทีหนึ่งขอต่อยสักทีหนึ่งก่อนที่เราจะล้มลงไป ไม่ทันเลยหลับกะลอก กะลอก โอ้โหกาดรัวๆเลยทุกคน เอ้ย เราโดนอันติ อุ้ย อ๋อเป็นสแมัชเหรอ เรียบร้อย จังหวะสวนยาวโหแต่เลือดเราลดไปเยอะมากนะ อีโป้ต้องออกมาตั้งตัวนิดนึงก่อน เหมือน แค่นิดเดียวเท่านั้น ต่อยาวครับ หลอกว่าจะไม่ต่อยต่อยต่อเก็บต่อย อีโป้คนนี้เก่งมาก เฮ้ย เดี๋ยวที่เราเริ่มใช้ไม่ได้ผล ไม่เป็นไร เรามีมัดหนัก ชิบหายละ อุ้ยหลบได้ต่อยต่อยาวยาว เหนื่อยทุกคน นอนอีกรอบนึงเลือดเขาครึ่งหลอดนะ เราเผลอไปโดนอันติเขาด้วยอันติผมจะมาแล้ว 83% เขาน่าจะประมาณ50นึงคุกวงในใส่น้องเขาเลยนะ หลบ เขาจะคลิกขวามาเรารอดได้ เฮ้ยอันติเรามาแล้ว เขาโดนผมต่อยทีนี้กาดแทบยกไม่ขึ้น เพราะผมต่อยแรงมากอ้าวอันติมาไวจังอะ อันติเลยแล้วกันขออนุญาตส่วนนะ โหต่อยทีรู้สึกแบบ สะใจ ไปนอนก่อนนะครับถือว่าเราชนะมานะน็อกดาวน์ไปแล้ว7รอบ ครั้งแรกเราแพ้ไปนะ ถือว่าการประเดิมของน้องนูบี้คนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 แล้วตอนแพ้เนี่ย เราแพ้แบบยับเยินเลยนะ สู้ไม่ได้เลย เจอแต่ละคนมันสไตล์เชิงมันไม่เหมือนกันไง ก็ใครที่อยากติดตามน้องนูบี้คนนี้ต่อก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วย โอเคไหม คอมเมนต์กันด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับน้อง See you ทุกคน